ครับโอ้ผมอ่ะลืมถ่ายคลิปนะผมอ่ะก็ลืมกดถ่ายคลิปใช่ไหมจนตอนเนี้ยเวล40แล้ว
ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อกิน เดี๋ยวแค่ปากนี้มันก็ไม่คือตรงนี้
ว้าเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่าไหม เออ เออ ยาก เอ้า เอ้า
เอาเช็ดเดี๋ยวลูกโอ้เดี๋ยวกระโปรงมันเป็นไอ้นี่ เดี๋ยวกระโปรงมันพัง นี่ นะไม่ได้เช็ด ไปเซเว่นไหม ไปไหม ไหนลูกมีดฝนมีดฝนมาดูมีมีดดิ
ไปคนหนึ่งฟาร์มก่อนครับ
เฮ้ยนกบินเหรอ นะ ไอ้ก็จะพา ก็ใช้นั่งมา
ไปฟาร์มกันต่อเลย
นี่ปิดก่อนเลยเดี๋ยวเครื่องมันจะเสีย
เฮ้ย
นี่บอกยายนี่ยายนึ่งข้าวเหนียว ทอดไก่ไว้พอเต็มเลย
ไม่หิว
เดี๋ยวพ่อ
ไม่หิว
เดี๋ยวพ่อไป เดี๋ยวพ่อ
ฉันไม่หิว
เออ ไอ้นำจะเอาไก่ให้หมากินแล้วไก่ทอดอร่อยมาก
ทำไม
หมักอย่างอร่อย
กินกินกินเยอะแล้ว
น้ำพริกหมูอีกครึ่งกระทะ
เดี๋ยวอ้วน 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 ไม่กินหรอก กินแต่ไข่ดาวก็พอสร้างโปรตีน ไข่ดาวอร่อยที่สุดละ
ว้าว กระโปรงมันโดนอะไร
สร้างบ้านให้กินไก่ เข้าหาป้าตัวเอง เออ เออ
เออนั่นดิลูกอมมาไหนอะ อ๋อมันติดลูกกระโปรงมันติดลูกอม เอามาเช็ดผมนะ
Level up ไปเรามุ่งหน้าไปที่เกาะกลางกันเลยครับ ไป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  เฮ้ยเหมือนนกจริงเลยว่ะ ไหนอะ หลอกกันหรือเปล่า เฮ้ย อาลองหรือเปล่า
เพิ่ง
อาลองล่างหนึ่ง
เนี่ยแบบนี้ผมว่าเพิ่ง
วางแยกอะ
โอ้ยให้ โอ้ ยังไม่สวมยังไม่สวมเลย เอาสั่ง สั่งเลยเออ
โอ้ลด damage แค่นิดเดียวเอง
เดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวหัวจะโคก เช็ดน้ำมูกก่อนค่ะเช็ดน้ำมูกก่อน
เออ
เอาคือเช็ดจมูกเช็ดมือก็ได้เช็ดมือเช็ดมือเฉย
เอาตาย ตาย
เอาไว้กินเนาะ ขี้มูกติดจมูกปากกิน เช็ด เออเนี่ย โอ้ยประมาณ นี่ไปนู่นแล้วก็ไปสู่ขาเพื่อน อืม เออมันนี่เลยฮะ เออคนนั้นคนนี้ก็คนนั้นเฮ็ด ตัวนี้ก็ขอทั้งอีกสามสี่โตกับกระต่ายนะเพื่อนนุ่งกระโปรงตัวนี้ไปเนี่ย กระโปรงขา มันก็เลยว่ากระต่าย ปวดขา มาเช็ดเลย
อืม อัพแสบคนให้เยอะ จะไปฆ่ามันเลย เออ ฮะ เอ้า ตายได้ไง
นะ เนี่ย
อ้าว
แปดโต แปดโต ทะเบียนรถ ไปแจกเราก็ต้องเฝ้า เนาะ เสีย ไม่ถูกนะเราเป็นอย่างนี้ ไม่ถูก เพราะว่าไป เสีย เราฉุกเฉินแล้วเลยเสีย เสียไม่อยู่เลย
ไม่เห็น
นี่ไปไหนอ่ะตรงนี้
ไม่เห็นป้าหวังก็ไม่เห็น
ไม่
ไม่เห็นเลย อ้าวนี่หายไปไหนอ่ะ
อ้าว
ตายแล้วหาไม่เจอเลย
นี่เปลี่ยนกางเกงไหม
ไม่มีใคร
อันนี้แหละไม่มีคนเห็นเปลี่ยนกางเกงไหมเผื่อไปขึ้นเรือแล้วเหล็กมันจะขูดเรือมัน100 ปีแล้ว เรือหลวงเออ
พาไปขึ้นนั่นนะ
อยู่ป้อมพระจุล
เออป้าพาไปตอนนั้น
เออ
ที่เขาไปงานบวชเลย
เออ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 
อ๋อไม่เห็นมีอย่าง
มันไม่มี
เออเออ
มันมีอย่าง
ตอนเด็กนี่โคตรอยากไปตอนนั้นเลย
ไม่มีอะไรดูหรอก
อืม
แต่ว่าไปเบิ้งประวัติศาสตร์ มองอยู่ใต้ดินน่ะน้อย ห้องนั้นมัน
ตอนใต้ดินยังไม่ได้เข้าเลยมันยังไม่ได้เข้า
อยู่แต่ว่าป้าไปหมดแล้วไม่ได้เขา ที่ไปก่อนเรื่องนุกมือ ถ้าทั้งมือว่าอย่างนั้นเราว่าสำคัญมือเขาเปิดให้เขา
แต่ที่เขาไปเมื่อนี้เขาเปิด
ใช่ใช่เขาเปิดเป็นค่ำ
เขาก็ต้องเปิดนั่นเป็นพวกนี้
เมื่อนั้นไปเลยพอดีเขาประกาศก็เลยได้เข้าไปเขาเพิ่งบูรณะใหม่เบิด3 ล้าน
เออช่วงนั้นเขาต้องปรับปรุง
เออ
เขาเข้าไป
แต่ที่เย็นแท้ เขาเล่าประวัติศาสตร์ว่าอันนี้มาอยู่ได้ยังไง เออป้อมพระจุลเนี่ยมาได้ยังไง
ฝรั่งเขามาเขียน
เออเอาป้อมพระจุลมาได้
ป้อมนั่นป้อมนี่
เออ ไปเมื่อนั้นโฆษณาได้ยินแต่เสียงปืน
บอก
เจ้าหน้าที่อะไรนี่ เสียงคนอะไร
กินนี่ยังให้หมาเขา
วิ่งหลาย
เออลิงหลาย เขาก็เลยประกาศว่าผู้ใดถือของกินให้แอบดีๆเด้อ มันมาแล้วมันกระชากเลย
กระชากแลนเลย
อืม
อะไร
ลิงไง
เขายิงลิงเหรอ
ใช่เขาคอยไล่ลิง ตอนยิงมันก็วิ่งเข้าพอก็หันหลังมันก็วิ่งออกมาเป็นแถวเลย วัฒนาไล่มันนั่นน่ะ
ถ่ายรูปถ่ายเต่ามาเต็มเลย
อืม
โอ้กลับบ้าน
ฮะ อยู่ไหนอ่ะ
ไม่เปิดดีกว่า
เห็นไหม
มี่หายไปไหนอ่ะจูนี่ไม่เห็นมิมี่เลย
เห็นป่ะ อ้าว บังให้น้อง
จิบิจิบิจาบาจาบาลูบีลูบีลาบาลาบาบุลิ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 บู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 
โจ้เดี๋ยวปิดเองก็ได้โจ้ เดี๋ยวปิดเอง ให้อาหารปลา
จะเลยไปทำไมวะ A Korea, you are Shabbat, I wish you A Korea, you are the Shabbat. Oh, yeah, อีวะอีวะ
แล้วพวกที่ชอบประวัติศาสตร์พวกที่ชอบนั่นเนาะ ไปค่ะ อ้าว
<laughs>
มาให้พวกเราเช็ดมือแล้วมา
ฮันแน่ไม่ส่งซิกเลย ว่าคน ครับ quest กันเลย Hello my friend Hello my friend จะร้องทำไม ชีวิตมันต้องดิ้นรน ร้องได้ เสียงพ่นควันนี่โคตรดังเลย ในเกมนี้ ว่าไม่ใช่มาแฟนอีกอะอีกอะอีกอะ เอาขาบังเลยดิเอา 48 เอง 48 เองเหรอ
เกิดเหตุฉุกเฉิน โอ้โห ไม่เช็ดขี้เช็ดขี้ก่อน โอ้โห เกิดเหตุฉุกเฉินนกขี้ใส่ใช่ครับ รอด เกิดเหตุฉุกเฉินนกบินเกาะหัวเด็กๆกันหมดเลยน้องบิงโดนนกบินใส่ตรงนี้ส่วนน้องไบร์ทพี่ไบร์ทเมื่อกี้เหตุฉุกเฉินน้องไบร์ทโดนอะไร โดนนกกัดตรงนิ้วก้อยตรงนี้นิดนึง ตอนพี่เบสพูดคำว่าอะไรนะเมื่อกี้ FBI open up ทุกอย่าง โวยวายกันหมดเลย ที่หัวเมื่อกี้ไปแล้วเหรอ โอ้โห พี่นี่ พี่เบสจะลองหา FBI open up อ่ะ แล้วก็เคย
พี่โดโอพี่อัพ
เดี๋ยวน้องๆมาจากตรงนี้
ไม่อยากช่วยหนูหน่อย
อ้าวให้เราช่วยอะไรคะ
ช่วยหนูเองไม่หน่อยช่วยหนู
อ๋อ เดี๋ยวก็เราเอาไปชุบน้ำแป๊บนึง
จิปิจิปิจาปาจาปาลูบิลูบิลาปาลาปาบุลิปุลิปุลิบุลิบู
ไม่หอมนะ ไบร์ทดูให้พ่อสิมันโหดร้ายเหรอ
ชิปปี้ชิปปี้ชิปปี้ชัปปะชัปปะ ใครบอกอ่ะ ใครบอกขี้มูกเข้าปาก ไม่เอาขี้มูกเข้าปากนะ เอาขี้มูกเข้าปากนะเจเจลูก
บูม กากาวาไก่
เออ
ทุกคน
เออ
เด็กๆไม่ไปสุขสน
เออ
หน้าหนูชอบ
เออ เออ
50แล้วผสมผลได้ พอทุกคนว่าจะได้ผลแล้วครับ อุ้ยลืมไปว่าตัวเองไม่เป็น บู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  ถึงตรงนั้นแล้ว จัดเก็บ สุ่มผลมาเลย ถ้าไม่ได้ผลดีจะเลิกเล่นเกมนี้ อ้า
สำหรับบ้าน
วาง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 เออวาง
อเมริกาค่ะ ที่เราสั่งซื้อมาจากประเทศเยอรมัน
เฮ้ยขอ
บ้านหลังเล็กๆ เราใช้เวลาในการส
ขอผลเกินหลักล้านนะ
ภายในตัวบ้านก็จะเป็นห้องเล็กๆค่ะที่เรา
ขอเถอะครับ
เมื่อเวลาฝนตกหนักใช้ไว้นอนเล่นกัน
โนครับผม
จะรกๆหน่อยค่ะ ถัดออกมาก็จะเป็น terrace ที่เราใช้ทำเป็นมุมนั่งกิน
จบกันแค่นี้ครับ
เรา